รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ อาหลานค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่อุทัยธานีค่ะ แต่ว่าจากเมื่อวานที่เราเนี่ยไปล่องแพกันไปดูชาวบ้านชาวบ้านสแกกังกันเนี่ย วันนี้ค่ะเราย้ายขึ้นมาอยู่บนบกค่ะ วันนี้เรามากับคุณอานะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดตอกโรงยาค่ะ
และวันนี้ครับเมืองอุทัยธานีได้พัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย
ใช่ค่ะ
มีถนนคนเดินวันนี้อาจะพาหนูใหม่ไปชมซึ่งจะเริ่มประมาณสักช่วงเย็นใช่ไหม
ใช่คุณอาค่ะเห็นว่าคุณอาเป็นคนที่นี่มาอยากทราบว่าเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยค่ะมีความแตกต่างยังไงบ้างอะคะ
ที่นี่เป็นชุมชนชาวจีนนะแน่นอนสมัยก่อนเมื่ออดีตเนี่ยร้อยสองร้อยปี
ค่ะ
มีสายน้ำมีแม่น้ำแม่น้ำสแกกรังดังนั้นเนี่ยการการเจริญเติบโตเศรษฐกิจการค้าขายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกาะเกี่ยวไปกับลำน้ำและอุทัยธานีเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำและต้นทุนสำคัญก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตปกติ
ค่ะ ค่ะ
วิถีชีวิตที่เขาดำรงชีวิตอยู่ปกตินี่คือต้นทุนวันนี้ที่ยังชัดเจนในการพัฒนาโดยใช้ต้นทุนที่มีอยู่เดิมและพัฒนาต่อยอดเหมือนอย่างถนน
ตอกลงยาใช่
คนเดินตรอกโรงยาวันนี้ที่จะให้หนูไม้ไปสัมผัสท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาหลานไปถนนคนเดินตรอกโรงยาที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยแต่วันนี้ยังไม่เปิดนะครับจะเปิดประมาณสักห้าโมงเย็นจะไปครับ
สัปดาห์นี้รายการคุณค่าวิถีไทย พาคุณผู้ชมมาเปิดประตูชุมชนถนนคนเดินตรอกโรงยา ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนเมืองที่เคยผ่านทั้งยุคที่เคยรุ่งเรือง และห้วงเวลาแห่งความทรุดโทรม ตามบริบทของสังคม และเงื่อนไขแห่งกาลเวลาค่ะ เพราะเหตุใดถนนคนเดินตรอกโรงยาที่ความยาวเพียง สี่ร้อย เมตร กลายเป็นถนนสายสั้นที่มีตำนานยาวที่มีทั้งคุณค่าและมูลค่า ตามมายกับคุณอาไปดูกันค่ะ
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มนเรศวร โดยจากทุนของการเคหะแห่งชาติเข้ามาวิจัยเมืองอุทัยธานีเกี่ยวกับสภาพเมืองเก่าว่าเราจะอนุรักษ์บ้านเมืองของเราเนี่ยไปในทิศทางใดมันเงียบเหงามากเลยฮะมันเหมือนตลาดที่ตายไปแล้วเนี่ยคนก็ไม่สนใจเมืองอุทัยธานีเลย คิดกันว่าเราจะพลิกฟื้นตอกโรงยาของเราเนี่ย ขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาได้อย่างไร จึงได้ชวนพวกเรา ให้มาทำถนนคนเดินที่ตอกโรงยาแห่งนี้ โดยมีเทศบาลเมืองอุทัยธานีให้การสนับสนุน จัดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา ระยะแรกมีถนนสั้นๆแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้นเองมีถนนจากธนาคารทหารไทยมาถึงวงเวียนเป็ดพะโล้ จุดเริ่มต้นมีร้านค้าประมาณ ยี่สิบ ล้าน สามสี่ ปีต่อมาก็ขยับขยายจาก ยี่สิบ ล้านเป็น หกสิบ ล้านและเราได้ทำการขยายถนนจาก หกสิบ ล้านไปทางถนน มหาราชไปทางวงเวียนน้ำพุ อันนี้ก็มีร้านค้าเพิ่มขึ้นเป็นร้อยกว่าล้านพอระยะที่สามเราทำถนนตรงไปอีก ถึงสมาคมพาณิชย์ระยะที่สามปัจจุบันมีร้านค้าทั้งสิ้นสองร้อยแปดกว่าร้านค้าครับ คือมันอยู่ภายใต้กฎกติกาของเราว่าเราต้องการคนอุทัยธานีเท่านั้นที่จะมาทำการค้าขาย ที่บนถนนแห่งนี้ ให้อุทัยธานีเนี่ยมีโอกาสพลิกฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาโดยชุมชนของเรา ถ้าเราปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ เขาก็ไป แล้วเขาไม่ได้มาดูแลอะไรต่ออะไรกับบ้านเมืองของเรา เราก็พยายามที่จะยึดกติกาอันเนี้ย เป็นกติกาที่สำคัญของเรา เสาเสาหนึ่งนี่หลายพันคนนะครับตามที่เราเคยจดสถิติไว้เนี่ยคือประมาณ สองสาม พันคนอย่างน้อยส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นผลพลอยได้ของเมืองที่เขามาที่ถนนคนเดินแล้วเนี่ยเขาไปวัดท่าซุงเขาไปอำเภอบ้านไร่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมันเป็นผลพลอยได้ของเราครับ คนที่มาก่อนนี้ เขาอยู่กรุงเทพ ไม่รู้ทำปัจจุบันเนี่ยกลับมา ที่ถนนคนเดินเนี่ย หลายสิบคนเลยทีเดียวที่ขายที่ถนนคนเดินเนี่ย แล้วเราเห็นเขาเข้ามาเนี่ย เขามีความสุขเราก็ดีใจด้วยครอบครัวเขาอบอุ่นครอบครัวเขาดี อุทัยธานีโชคดีที่เรามีผู้นำ ที่ดีมีสสที่ดี มีนายกเทศมนตรีที่ดีมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ดี ทุกคณะทุกคน มันจึงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะขับเคลื่อนเมืองของเราเนี่ย ไปในทิศทางที่เราต้องการให้มันเป็นไปได้
คุณผู้ชมครับการพัฒนาต่อยอดโดยการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือคุณค่าวิถีชาวอุทัย อาทิการอนุรักษ์อาคารสถาปัตยกรรมซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรือนไม้โบราณการนำรูปภาพของเก่ามารวมมาสะสมที่ชาวอุทัยมอบให้ชุมชนมาเพื่อแสดงเป็นแรงจูงใจเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยวัฒนธรรมอาหารหวานคาวที่สะท้อนตัวตนผ่านวัตถุดิบและรสชาติอาหารรวมถึงการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยสำเนียงภาษาแบบชาวอู่ไทยเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวันทุกวันเสาร์ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากได้อย่างไรตามผมและหลานใหม่ไปครับ ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะ ที่เป็นจุดท่องเที่ยวของถนนตรอกโรงยานะคะ แล้วไมค์ก็อยู่กับข้างๆ กับคุณ
นกเขาเลยครับ
ของคุณอานกเขานะคะ ซึ่งคุณอานกเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เนี่ยเข้ามาอลังการมากค่ะ คอนเซปต์ของร้านคืออะไรคะเนี่ย
เอ่อคอนเซปต์จริงๆคือปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิดมากกว่า
ค่ะ อย่างนี้ภายในร้านแปลว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม ใช่ เอ่อเราจะมีรูปภาพเก่า
ค่ะ
นะครับสินเอ่อข้าวของเครื่องใช้เก่าๆซึ่งเราของเราจะมีของแบบชำรุดเราเราอยากให้ให้ร่องรอยมันอะเล่าเรื่องราวของตัวมันเองเราอยากเป็นตัวที่จะส่งเสริมหรือว่าผลักดันให้เด็กรุ่นใหม่ซึ่งเขาไม่รู้รากตัวเองเนี่ยมาเรียนรู้รากตัวเองในบ้านนี้
ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะนี่เป็นการมาเที่ยวที่นี่เหมือนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่เลยและอยากจะบอกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ให้เหยียบออกมาให้เหยียบออกมา ใช่ครับใช่เยอะ
ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ใครที่มาเดินตลาดนัดตอกโรงยาก็จะเจอ
ของเอ่อถนนคนเดิน
ตรงนี้ถนนคนเดินนะแล้วก็เจอคุณอานกเขาด้วยค่ะซึ่งคุณอานกเขาก็จะคอยให้ความรู้แบบนี้
ครับ ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากรายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดอะไรคะ
อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของอุทัยแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าตอกโรงยานั่นเองค่ะ
ยังไงพี่ไม้นะคะ ต้องรบกวนน้องเมยเนี่ยพาไปดูจุดแลนด์มาร์คที่นี่แหละค่ะ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง ไป
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปกัน
ค่ะก็เป็นสถานที่จำลองค่ะ สถานที่จริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถูกทำลายล้างแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอย้อนไปในปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย นะคะ
ค่ะ
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ฝิ่นนะคะ ถูกกฎหมายนั่นเองค่ะ พอชาวบ้านนะคะที่เขาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเนี่ยรู้นะคะว่าฝิ่นเนี่ยถูกกฎหมายเนี่ยก็หันเข้ามาใช้บริการในการดูดฝิ่นกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยสูบฝิ่นจนไม่ทำงานทำการเลยก็มีค่ะ จอมพลสฤษดิ์นะคะ ได้ประกาศแนวคิดนี้ออกไปให้ประชาชนได้รับรู้ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ทำลายล้างฝิ่นเรื่อยๆมานะคะจนเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสาม นั่นเองค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของตอกลงยานี้นั่นเองค่ะ
ค่ะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ของที่นี่นะคะ คนสังคมปัจจุบันที่สามารถปรับตัวแล้วก็เห็นคุณค่าของต้นทุนที่มีของชาวอุทัยและปัจจุบันก็ยังคงรักษาเอาไว้อย่างนี้ ประทับใจไหม
ก็ประทับใจค่ะ
อืมอย่างนี้ก็คือถือว่าเราจะอยู่ตรงจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่า
ก็อาจจะจบปีสามประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าก็จะให้รุ่นน้องมารับช่วงต่อจากนี้
ยังไงวันนี้พี่ไมค์ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะและแล้วก็ถึงเวลาที่ตลาดตรอกโรงยาได้ตั้งแล้วค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะรายรอบไปด้วยตลาดนัดทั้งหมดเลยมีตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนู้น เดี๋ยวเราไปเดินข้างในกันดีกว่าค่ะไป
ในอดีตเนี่ยถนนตอกลงยาแห่งเนี้ยในอดีตเนี่ยมันจะเป็นถนนที่เรียกว่าหลับไหล เงียบสงบ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร แต่พอเราได้มาจุดประกายสิ่งนี้ขึ้นมา เหมือนกับปลุกวิญญาณ บรรพบุรุษขึ้นมา มันก็เลยทำให้เราภูมิใจไงว่าเออพี่น้องที่มาค้าขายในอุทัยในถนนคนเดินเนี่ยเขามีรายได้ ก็ภูมิใจแล้ว
เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมานะคะ เหมือนเขาแบ่งโซนว่าตรงนั้นก็จะเป็นของเกี่ยวกับของใช้ จะมีพวกของเบ็ดเตล็ดต่างๆ ตรงนี้นะคะ ที่เราเข้ามาก็จะเป็นโซนของกินค่ะ นี่ และอันนี้นะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็นขนมโบราณซึ่งไม้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณยาย อันนี้เรียกว่าขนมถ้วยแคะเหรอคะ
ค่ะ
มันเป็นขนมอะไรเอ่ย
ขนมถ้วยแคะ
กินยังไงอะคะ เอางี้ดีกว่ากินยังไงดีกว่าเพราะว่า
ต้องใส่เครื่องค่ะ
ใส่เครื่องเหรอคะ
มีหน่อไม้
มีหน่อไม้
ผักกาดเค็ม แล้วกระเทียมเจียว
อืม ก็คือ
แล้วก็ น้ำซีอิ๊วหวานค่ะ
น้ำซีอิ๊วหวานนะคะอันนี้เป็นขนมสมัยโบราณเป็นของคนที่นี่เลยป่ะคะ
ค่ะ ใช่ ของ
หรือว่ายังไงเอ่ย
ของจีน จีนแคะทำ
อ๋อ ของจีนแคะนะคะ
ค่ะ
ร้อยค่ะ เท่าไหร่คะคุณยาย
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง อันนี้ค่ะ โอ้ย อืม จะบอกว่าไงดี เป็นขนมที่นิ่มๆ หวานๆค่ะ แล้วก็มีความกรุบกรับของนี่ พวกกระเทียมเจียว แล้วก็หน่อไม้ถือว่าเป็นขนมที่ ไม่เคยกินเลยค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับขนมอย่างอื่น บอกไม่ถูกจริงๆ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ
ก็ชื่อเอนะคะ ชื่อแม่เอทัศนีประสิทธิ์ค่ะ ก็ขายของอยู่ที่ถนนคนเดิน แห่งนี้ทุกวันเสาร์นะคะ เป็นประจำร้านก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เป็นประจำค่ะ ขายแค่เฉพาะวันเสาร์วันเดียวค่ะ ออเดอร์ดีมากค่ะ ถึงได้แบบ ถนนคนเดินถึงได้มีแค่นี้ค่ะ ปกติเราจะมีพวกข้าวตูมีหินฝนทอง จะจะอนุรักษ์ขนมไทยโบราณไว้อะค่ะ ส่วนใหญ่อยากจะอนุรักษ์ขนมไทยโบราณไว้ ขายได้ดีไหมอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปค่ะ ถ้าขนมแบบอย่างขนมน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็อยู่ประมาณสอง สองถึงสามพันบาท
ตอนแรกทำงานประจำก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็คือออกอยากมาเป็นนายตัวเองก็เลยมาทำปลาย่างขายเองค่ะ ปกติก็คือใช้วิธีขายออนไลน์อะค่ะพอพอได้ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
อ่าเดือนหนึ่งเหรอคะ ประมาณสักสี่หมื่นได้อะค่ะปลานางเกดแล้วก็ปลากระแหแดงแล้วก็ปลาตะเพียนปลาตะโกบปลาข้าวเม่าอะค่ะแล้วปลากะละมังแล้วก็จะมีปลาสวายย่างอีกค่ะ ยอดขายก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พันนะคะอุทัยน่าจะเป็นแบบที่แบบว่าเรียบง่ายอะค่ะ คนเรียบง่าย คนหน้าตาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสดีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกันเองเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะทำสวน happy มากเลยค่ะ มีมีความสุขมากเลยค่ะ เงินน้อยหน่อยแต่ว่าความสุขเยอะมาก ก็ตอนนี้ปลูกดอกไม้กินได้ค่ะ แล้วก็มีเป็นกล้วยมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะพริก หมุนเวียนกันไปอะค่ะ แล้วก็แปรรูปแชมพูมะกรูด แล้วก็เลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกกุหลาบทำชากุหลาบด้วย คือรายได้มันจะไม่ไม่เท่ากันในแต่ละเดือน บางเดือนก็อาจจะมากหน่อย บางเดือนก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าอยู่อุทัยอะค่ะ อยู่ได้
แฟนเขาทำเป็นสวนมะพร้าวอยู่แล้วที่ฉะเชิงเทราพอแต่งงานกันก็เลยชวนกันกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ตรงนี้เปิดมา จะเข้าสามปีแล้วค่ะกรกฎานี้ก็เข้าปีที่สามแล้วสำหรับพวกหนูสองคนหนูว่าโอเคเลยดีกว่าอยู่กรุงเทพจริงๆเงินเดือนอาจจะมากกว่าแต่ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยน้อยกว่าอยู่กรุงเทพเยอะมากๆค่ะ
อันนี้ร้านข้าวเกรียบปากหม้อวัชรีนะคะ คือร้านวัชรีข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ขายมาก็ปีที่สิบห้าแล้วค่ะ ก็ดีค่ะ อยู่อยู่ได้ค่ะ <laughs> ขายของคิดว่าน่าจะโอเคกว่าค่ะ อยู่ได้ happy กว่า แล้วมีความสุข <laughs> มีความสุขที่ได้อยู่กับสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็ รายรายได้ต่อวันก็ เอ่อหักแล้วก็เหลือประมาณ ไม่เกินพันนะคะไม่เกินพันวันธรรมดานะคะค่ะ
ขายเมี่ยงคำค่ะ หนูก็ขายมาตั้งแต่คู่กับแม่มาตั้งแต่เล็กจนโต และก็มีอาชีพเสริมก็คือขับรถบรรทุกด้วย วันเสาร์ก็อยู่ขั้นต่ำประมาณ สามพัน กว่าบาทถึง ห้าพัน คือเราเน้นความสะอาด แล้วก็ เครื่องครบค่ะ แล้วก็อยู่ที่น้ำจิ้มค่ะ สูตรของแม่เลยค่ะ
อ่าเป็นผลไม้แช่อิ่มประจำจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เราทำโดยที่ว่าไม่มี ยากันบูดหรือว่าพวกสารทศกรเราของเราเน้นธรรมชาติมากกว่าค่ะ แล้วก็รสชาติของผลไม้เราเนี่ยจะไม่หวานไม่หวานจะมีอมเปรี้ยวนิดๆและมีกลิ่นของผลไม้ติดอยู่เกือบทุกชนิดค่ะคนหนึ่งซื้อคนละหลายๆตังเลยนะคะ ซื้อกันเป็นพันๆบางคนนี่อย่างละกิโลกิโลกิโลมีอยู่รายหนึ่งนะคะ ซื้อคนเดียว หกพันหกร้อย บาท เพราะว่าทานแล้วติดใจก็ เกือบหมื่นบางวันก็หมื่นกว่าได้เยอะเลยค่ะ ดีดีเยอะเลยค่ะ
แต่ตั้งแต่มาขายถนนคนเดินนี่ก็ดีขึ้น วันธรรมดาก็ประมาณ พันสองพันไม้ แปดเก้าพัน อ่าเป็นสูตรของแม่ อ่าแม่เคยขายอยู่ แล้วก็ เราก็เอามาปรับแฟนแฟนเป็นคนทำเป็นคนหมักคนอะไร ก็มาปรับ เพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะ ดีใจอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆ
ใช่ค่ะมีก่อนที่จะมีถนนคนเดินถนนคนเดินนี่น่าจะประมาณสิบปีได้แล้วสมัยก่อนพี่ว่าสมัยก่อนก็ขายดีในสมมุติว่าในระดับหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นที่พี่ขายอะค่ะขายดีทั้งวันบางวันไม่ได้นั่งแต่สมัยนั้นขายกาแฟอยู่ที่ราคาแค่หกบาท ไม่เคยนับค่ะเพราะว่าใช้ได้มาใช้ไปส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นับว่าเออเท่าไหร่แต่ว่าสมัยนั้นมันอยู่ได้เราไม่มีหนี้สิน ก็ดีขึ้นอีกอะค่ะดีขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหรือเปล่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็ จะได้มากขึ้นช่วงนี้หลังโควิดมาแล้วเนี่ย ยอดขายยังไม่คงที่ และก็อีกอย่างช่วงนี้บอกเลยว่าต้นทุนสูงทุกอย่างขึ้นทุกอย่างแต่เราก็ไม่ได้ขึ้น เรายังขายเท่าเดิม ก็อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็แบบบางครั้งเราเราบางทีเราก็นึกแบบเออน้อยใจนิดๆนะว่าแบบบางร้านเขาจะเป็นพวกกาแฟที่แบบเป็นกาแฟสดเขาก็มาถามว่ากาแฟสดมีไหมอะไรเงี้ยแต่พี่อยากให้เปิดใจอะค่ะลองมาทานกาแฟสูตรบ้านๆของเราในในอุทัยธานีแล้วก็ที่เที่ยวไหนๆเรามาแล้วว่าเราก็อยากให้มาเที่ยวแบบ ชิลบรรยากาศของคนอุทัยบ้าง
ชื่อสระบัวเดอะเทอเรสโฮมสเตย์ที่อุทัยธานีครับเดิมที่ดินตรงนี้ครับเป็นบ้านเก่าก็รื้อนะครับแล้วก็สร้างเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็ได้ไม้มาใช้นะครับในการก่อสร้างส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ผุพังไปตามกาลเวลาห้องทั้งหมดมีห้าห้องนะครับมีด้านล่างเป็นห้องอยู่อาศัยเป็นห้องห้องนั่งเล่นนะครับ ด้านบนมีห้องพักผมแล้วก็มีห้องพักลูกค้าอีกสี่ห้องครับ ผมรู้สึกว่าสระบัวเนี่ยเวลาลูกค้าที่มาเข้าพักลูกค้าจะบอกว่าเหมือนกลับได้เหมือนกลับมาบ้านญาติเหมือนได้มาเยี่ยมญาติต่างจังหวัด บรรยากาศเก่าๆที่บางท่านอาจจะไม่มีแล้วเนื่องจากว่า ญาติผู้ใหญ่ไม่อยู่แล้วหรือว่าห่างเหินกับญาติๆไปแล้วเนี่ยกลับมาสระบัวมันอาจจะได้เติมเต็มความรู้สึกเก่าๆวันเสาร์เนี่ยลูกค้าจะจองยาวหมายความว่าเต็มไปหลายๆสัปดาห์นะครับครับรายได้ต่อเดือนจริงๆก็ ถ้าถ้ายังไม่หักค่าใช้จ่ายมันก็จะประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือนถ้ามีโอกาสก็อยากให้สระบัวดูแลเรื่องที่พักนะครับหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วก็อุทัยธานีเนี่ยมีทั้งในส่วนของวัฒนธรรมนะครับวิถีชีวิตรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาตินิเวศเกษตรที่ที่ยังทรงคุณค่าอยู่มากครับอยากให้ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ
มาจากกรุงเทพครับ ได้ข่าวว่ามันมีจะมีตลาดเย็นอะไรอุทัยมันเป็นเมืองเล็กๆเหมือนที่น่าเที่ยวอะครับ ก็เลยอยากมาสัมผัสวัฒนธรรมเก่าๆอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือเหมือนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นจากเคยมาสี่ห้าปีที่แล้วค่ะมันจะเงียบกว่านี้ตั้งแต่มีการเปิดตลาดอะไรอย่างเงี้ยทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอุทัยส่วนใหญ่เป็นเมืองปิดคนก็จะไม่ค่อยมาพอมีการโฆษณาว่ามีตลาดนู่นนี่นั่นคนก็เข้ามาเที่ยวกันเยอะอะค่ะ
จริงๆน่าจะเป็นความใช่ผู้คนน่ารักเป็นกันเองมากเพราะว่าพักอยู่แถวๆนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็แบบการบริการดีมากอาหารน่าทานด้วย <chuckles> ใช่ค่ะจองมาก่อนเพราะว่าจริงๆเต็มแอบเต็มด้วยใช่ น่าจะมีคนเข้ามาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ชอบชอบชอบความสวยงามของบ้านครับมันเก่าดีแล้วก็อธิบายให้เขาให้ลูกฟังว่าอ๋ออะไรมันคืออะไรเพราะว่า เขายังเขายังได้เห็นอยู่ว่าอะไรความเก่าแก่ของของสถานที่โบราณอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบอยู่ ชอบสถาปัตยกรรมมัน
ก็มาเที่ยวอุทัยธานีเป็นครั้งแรกครับคือประการแรกชอบวิถีชุมชนที่นี่เพราะเลยผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นคนยุคก่อนหน้าเขาเนี่ยควรจะอนุรักษ์แล้วก็พยายามที่จะช่วยส่งเสริมเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรายการของคุณอย่างนี้ก็เป็นรายการหนึ่งที่อาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะฮะให้กับทางเยาวชนก็ดีหรือว่าคนที่เขาสนใจตัวนี้เนี่ยเข้ามาชมเข้ามามาต่อยอดนะครับ
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญสำหรับคุณผู้ชมและชุมชนค่ะ เพราะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชนด้วยการมอบช่วงเวลาเพื่อให้ชุมชน เชิญชวนคุณผู้ชมให้มาเที่ยว มาชม มาสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนทั่วประเทศไทย
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ผมได้สามารถที่จะทำอะไรตอบแทนบ้านเกิด ก็คือสิ่งนี้ที่ ผมสามารถที่จะทำตอบแทนให้กับบ้านเกิด ได้
ดีใจกับผู้ที่ ได้มา เป็นเหมือน แหล่งที่ทำมาหากินแหล่งใหม่ บนถนนนะครับ
ก็ก็อยากเชิญชวนมาค่ะมานึกถึงบรรยากาศตอนที่สมัยเรายังเป็นเด็กๆอะค่ะมีอาหารท้องถิ่นซึ่งเราก็ไม่ได้ค่อยพบเจอแล้วก็มีอาหารประจำท้องถิ่นอย่างปลาแรดอย่างเงี้ยค่ะอร่อยมาก
อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวอุทัยธานีเนื่องจากว่าก็ไม่ได้อยู่ไกลกรุงเทพขับรถประมาณไม่เกินสองชั่วโมงสองร้อยกว่ากิโลนะครับชีวิตที่นี่เนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างจะสบายๆไปง่ายๆ
ท่านที่ยังไม่ได้เคยมาอุทัยธานีนะคะจำชื่อไว้เลยว่าเมืองอุทัยธานีมีของดีหลายอย่างมีส้มโอมีปลาแม่น้ำอุทัยธานีก็คือคนอะนะส้มก็ซ่าปลาก็แรดมะม่วงก็กระล่อนขนมก็มีไข่เหี้ยเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้อยู่ในนิสัยของคนอุทัย
ก็ถ้าแวะมาอุทัยนะคะก็อย่าลืมร้านนายก้าไอติมกะทิสดนะคะ
มามาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเชิญถนนคนเดินนะคะถนนคนเดินตอกโรงยาค่ะมีตั้งแต่สามโมงเย็นถึง สองทุ่มทุกวันเสาร์นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านข้าวเกรียบปากหม้อวัชรีนะคะ
มาเที่ยวอุทัยกันนะคะอุทัยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแล้วก็คนอุทัยใจดี <laughs> ดำน้ำสามผุดไม่หลุดจากอุทัยสโลแกน
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะอยากให้มาเที่ยวอุทัย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเราคนอุทัยธานียินดีต้อนรับครับ
เป็นไงหนูใหม่โอเคนะ สนุกใช่ไหม
สนุกมาก
และอิ่มแป้เลยดิ
โอ้โหใช้คำว่าตอนนี้แทบจะเดินไม่ไหวแล้วค่ะ
เรายังจะมีอีกหลายสถานที่หลายถิ่นหลายที่ เรากำลังจะไปทั่วแคว้นแดนไทยและสิ่งที่เรามีอยู่เดิมนี่แหละนี่มันคือ
คุณค่าวิถีไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดไหนก็ต้องติดตามค่ะสวัสดีค่ะ ไปต่อไหมคะคุณอาไปค่ะ
โอเค
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม